สวัสดีครับ TikTok TikTok ทุย TikTok เกมมิ่ง อี พี ที่ สี่สิบเอ็ด นะครับผมวันนี้จะมีคลิปอะไรสนุกๆบ้างเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับผมฝากกดไลค์กันด้วยนะครับถ้าใครชอบรายการนี้แล้วก็ฝากแว่นกรองแสง OPHTUS ด้วยนะครับใครที่สนใจแว่นกรองแสงคุณภาพดีอย่าลืมเลือกใช้แว่น OPHTUS นะครับมีส่วนลดอยู่ที่รายละเอียดด้านล่างนะครับผมโอเค คลิปแรกครับผมเกม Valorant ไปไปดูกัน เฮ้ยเนียนเฉย อ้าวแปลงร่างแล้ว
เรียนเชิญทุกท่านนะครับ ออกมาชมกันด้านหน้าเวทีใกล้ๆกันได้นะครับ ออกมาร่วมสนุกกันเลยครับ
เฮ้ย
もうそろはっきりさせないか？
โอ้
はっきりさせるって何を？
俺とお前、どっちが強いか。
そんなの僕に決まってるでしょ。
口では何とでも言えるぜ。
じゃあ僕とやってみる？
よし、じゃあ、俺から行くぜ。
望むところだよ。
ทำไมผมกลัวก็ไม่รู้ตอนแรกก็น่ารักนะพอแบบสักพักเริ่มกลัวสักพักเริ่มกลัว เออเอาดิต่างคนต่างแม่น ต่างคนต่างแม่นฮะ ต่างคนต่างแม่นฮะ ต่างคนต่างแม่นครับ skill skill play ขั้นสุดยอด เป็นไง ควักมีดไปละ ต่างคนต่างแม่น โดนทุกเม็ดเจ็บแล้วเจ็บแล้วใกล้ตายแล้วโดนทุกเม็ดโดนทุกเม็ด โดนทุกเม็ดใกล้ตายแล้วอีกนิดนึงอีกนิดนึง
You should run. You should run.
โอ้โห
You should run.
โอ้โหโคตรก๊อต
ここが一番簡単だな。
You should run.
โอ้โห
You should run.
อาร์ วี พับ จี ไป พับ จี เก่งกะหล่อไปเก่ง ให้เราแบกแบกเราได้ไปแบกเราได้ หยอด ให้ยิงบอท อ๋อสเปคของผู้หญิงติดเกมนั่นเองนะครับ
They will cover. Get out of my way. Bang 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 bang. Uy, parehas kami hindi nagkatamaan, pre. Di kami nagkatamaan. Bang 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 bang. More, more, more. Ha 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 ha.
พากเสียง เอง
Bang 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 bang.
เบงเบงเบงเบ ง
Ah, the rush. Ha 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 ha.
เบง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  เฮ้ยไททันเหรอ ฝึกเป็นไททันเหรอไม่ใช่ไททันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันมาจากการ์ตูนไททัน ใช่ใช่มันมาจากการ์ตูนไททัน เฮ้ย เฮ้ย เข้าไปในบาเรียเฉย เฮ้ย เฮ้ย ก็ลองไปทำกันดูนะครับ แต่ก็ระวังโดนแบนด้วยนะ
โนบิตะวันวันทำเหี้ยอะไรบ้างนอกจากแดกกับนอนเนี่ยฮะ แม่ครับผมบอกเลยว่าผมอยากเป็นหัวจ่าย
เฮ้ย เฮ้ย
ผมอยากมีเมียเป็นสองซอ แล้วก็เอาเจ็ดพันห้ามาด้วยแม่ ผมจะไปบ้านพักพูลวิลล่าหารสามสิบห้าคน กูว่าแล้วว่าไอ้โนบิตะมันต้องแดกโดรายากิกูมึงเอาคืนมาเดี๋ยวนี้เลยนะ โอ้ยเหี้ยมอนมึงอย่าขี้งกได้ป่ะแดกไปชิ้นสองชิ้นเอง น้อย มึงพูดแบบนี้ได้ยังไง แม่ครับช่วยด้วยแมวเหี้ยนี่จะกัดผมอ่ะ จ้าจ้า มานี่เลยนะไอ้แมวเหี้ยมึงมานี่ ปล่อยนะอีดอกทามาโกะลูกชายมึงแย่งแดกโดรายากิกูอะ ไงล่ะไอ้เหี้ยมอน
โคตรเถื่อนเลย โดเรมอนโคตรเถื่อน
ไงล่ะไอ้เหี้ยมอน
แก้เผ็ดผัวติดเกม อย่า อย่านะ Please help me rank up on Valorant ก็คือช่วยไต่แรงหน่อยเออประมาณนั้นนะ
Hi guys and girls. If you play Valorant, can you please help me?
อยู่ แรงบลอนนะครับ
I'm stuck on iron. I swear I try my hardest, but
ไอ ไอรอน โอ้โห พยายามแล้ว
I'm I'm dying.
แต่มัน ก็
Please help me.
ไม่ไหวช่วยด้วย <laughs> น่าสงสารจัง
ฮัลโหล
เหรอ
เออ
เล่นป่ะ
ยังเพื่อนกูรอสาวอยู่ เขาบอกว่าเขาจะไปกินข้าวก่อน
เนี่ย กินข้าว กินข้าว
ใช่เพื่อน
นานนะไปกินข้าว
รอได้ไงกูรอได้
รอได้อะ แล้วมึงสุดจังวะ สุดสุดถือว่าสุดสุดในรุ่นแล้วเพื่อน มีการแบบนั่งรอด้วย แล้ว แล้วคือ แล้วคืออะไรเนี่ยก็คือครูก็ต้องรอว่างั้น
เออ
เอาเป็นเพื่อน
ใช่
โอเค เขาไปนานยังไง
นานแล้ว
ไม่มีใครสุดกว่ามึงแล้วใน พับจี Mobile
เฮ้ย ทำไมมองไม่เห็นนะ ตั้งแต่ตัวใหม่มานี่ผมยังไม่ได้ไปเล่นเลยนะ เฮ้ย warp มาข้างหลังเฉย โอ้โห สรุปไม่รู้ว่าคลิปคนไทยหรือคลิปฝรั่งนะแต่ว่าเจ๋งมากเลยดูอีกรอบด้วยครับผมยังไม่ค่อยรู้ skill ตัวใหม่เท่าไหร่นะ อันนี้เหมือนเดินหลอกปะ skill เดินหลอก อ่าแล้วก็โยนแฟดไปจากนั้น อ๋อโยน warp ไปก่อน แล้วก็โยนแฟดป่ะอันนี้แฟด นี่แล้วก็ warp มาข้างหลัง โอ้โห โคตรเจ๋ง ทดสอบสิ่งแปลกๆ ซี โฟร์ วี เอส กระทะ
เฮ้ย เฮ้ย
เอ้ย
เดี๋ยว เออก่อนอื่นเนี่ยเราต้องเอากระทะ
ลองดิ
กระทะให้มันคว่ำใช่ปะ
อ่า
กูจะเอานะ
เออ
โอเค
อ่าใส่ ซี โฟร์ ไปอะ
กูปาเข้าไปแล้วอยู่อยู่ในกระทะเลยตอนเนี้ย
เราดูผลงานเลย
อ่ะ
เออ
จะน็อกเปล่าวะควรน็อกแน่เลยวะ กระทะใบเดียวมันจะกันได้จริงๆเหรอวะ
ไม่รู้อ่ะ เออ ไปกันซีโฟได้ไม่มีทางหรอก
เฮ้ย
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 เอ้ย
เดี๋ยว
อะไรวะ
เฮ้ย
เป็นไปได้ว่ะทุกคนเออก็ลองเอาไปทำนะครับถ้าใครไม่เชื่อนะแต่ผมเชื่อ
Yo, Brimstone, think you can keep up?
They've got one ugly looking crew. Let's ruin their day.
<laughs> I'm gonna crush them. What's this? Two to the one to the one to the three. Rush them. B. I got all this extra money fighting you. Way too easy. You think you can outrun me? Oh, let's see. That can't be. <laughs> Hey, you're too slow. Gotta go faster, just like me. I got a pretty face, pretty gun. Damn right, I'm the prettiest one. Everyone wants to be like me, fight like me, fly like me. Without a gun, you better be careful. But not me. My ult is ready. Enemy spotted. B R B. Enemy kill. That was me.
เท่
Attackers win.
คือแรปดีมากอะทุกคนผมอยากรู้เลยว่าเอามาจากช่องอะไรนะครับเดี๋ยวผมลอง search ดูแล้วกันนะโอเคครับทุกคนผมเจอแล้วนะครับช่องของเขานะที่เป็นช่องหลักจริงๆนะครับผม YouTube Surrender Surrender นะครับทำเกี่ยวกับเพลง Valorant นะเท่มากเลยและ flow มากด้วยเนี่ยเพลงที่เราดูกันเมื่อกี้นะครับ Fire Light Jet นะแล้วก็มีเพลงอื่นอีกนะครับผม อาจจะเป็นแบบไม่รู้เหมือนกันว่าใช่เพลงหรือเปล่านะ
Enemy, leave the fireworks to me. Satchel out. Boom! Bomb buddy. Boom! Sage's walls are coming down.
อ่า
Boom!
เป็นเพลงจริงด้วยวะเออนะครับก็คือว่าเป็นไอเดียที่เจ๋งมากๆนะครับก็อ่าถ้าใครอยากสนับสนุนเขาก็ไป subscribe ช่องเขาได้นะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเป็นใครนะเออแต่ว่า สุดยอด หุย ยิงอะไรวะเนี่ย อ๋อยิงเอเลี่ยนโควอล ซอมบี้เหรอ โอ้โห วิน่าเล่นมากอ่ะ เฮ้ยโคตรน่าเล่นอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยผมอยากเล่นเลยอ่ะ โอ้ โอ้ย เฮ้ยอยากเล่นน่ะเกมนี้โควอลนะครับน่าสนใจนะน่าสนใจนะครับไม่คิดว่าจะมีซอมบี้แบบนี้ด้วยนะครับโอ้โหสุดยอด
Hello? Oh, hey, what's up? Hey, did I see you in the forest earlier?
ผมว่าเขาเขาแกล้ง friendly
Oh, hey. Yeah, can we farm you a bunch of, um, what do you guys want? Sulfur? Dude, I can get you a lot of, a lot of, oh, dude, thank you. Here, I don't need two, man. I'm good with one.
What? ว่าแล้วโคตร
Are you serious, man? Chill, chill.
<laughs> What the f are you doing with wood at a sulfur quarry, dude? Get f***ing metal.
Dude, don't make me get the boys, bro. Don't make me get the boys.
Your
I'm gonna get the boys.
Your boys, you sucker.
I'm getting the boys. They're coming, bro. The boys are coming.
Oh!
Hey!
There's the boys. Get them, boys! Get them, boys! Get them, boys!
Oh.
Help me up! Help me up! Help me up! Someone help me up! Get him, boys! Get his ass! Get him, boys!
โอ้โหพวกคนเยอะ
Get him!
โอเคครับทุกคนมาดูนินจา defuse กันนะครับก็คือแบบว่า defuse แบบไม่ต้องฆ่าใครเลยนะแบบแอบกู้ระเบิดนั่นเองไป
They're up A.
อ่าดู step ครับ เฮ้ย มาวางคนเดียว
You are the best player I've ever seen in my life.
ไม่ยิง ไม่ยิง สุดยอด โอเคครับผมทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับบ๊ายบาย